ก็ประทับใจนะครับสำหรับการดูแลของ ทีมขายของ Volvo รวมทั้งคนที่ให้บริการทุกคนด้วย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษสำหรับผม เพราะว่าเป็นวันเกิดด้วย แล้วก็ ไม่เพียงแต่ได้รถ แต่ว่า ได้ความเอาใจใส่ แล้วก็ น้ำใจที่ผมคิดว่าหาได้ยาก ที่พนักงานที่นี่ทุกคนมอบให้ในวันนี้ ยังไงก็ต้อง ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณหมิงที่เป็นคนที่เตรียมทุกอย่างให้เซอร์ไพรส์ในวันนี้ด้วยครับ